ก็เป็นมหาลัยที่ ก่อตั้งมาควบคู่กับการเปลี่ยนแปลงการปกครองวงราชการเพื่อทางการเมือง แต่ต่อมาเมื่อประเทศเจริญพัฒนาความต้องการบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็มากขึ้นคณะวิศวะเนี่ยมันเคยตั้งมาแล้วแล้ว มันก็เจอปัญหาพอขึ้นมาเป็นอธิการบดีก็เราก็บรรลุฟื้นตรงนี้ขึ้นมาเราได้ไฟเขียวจากครม.เพื่อตั้ง จนเกิดขึ้นมาได้
ในช่วงนั้นเนี่ยมันเกิดการขาดแคลนวิศวกร ก็รัฐบาลก็เลยสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยที่ยังไม่มีคณะวิศวะและธรรมศาสตร์เนี่ยก็เป็นคณะหนึ่งที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้เปิดคณะวิศวะได้ครับและธรรมศาสตร์ก็มีนโยบายที่จะหันมาผลิตบัณฑิตทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วย อันนี้ก็เป็นก้าวแรก
35 36 37เนี่ยเป็นปีที่เราเปิดรับทุกภาควิชาแล้ว ช่วงนั้นเนี่ยประเทศกำลังบูมสุดขีดในเรื่องของอัตราการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมนี่สูงมาก เราขาดแคลนวิศวกร เราเนี่ยเพิ่งเปิดมา 4-5 ปีเอง เราจะสร้างเครือข่ายการศึกษาได้อย่างไร คุยกันไปคุยกันมาบังเอิญช่วงนั้นเนี่ยเรามีหลักสูตรอันหนึ่งเรียกว่า Twinning Program ไม่ใช่ Engineering Program ท่านอาจารย์นักศิษย์ครูวัฒนาชัยซึ่งเป็นคณบดีท่านแรกเนี่ยท่านไปเปิดความสัมพันธ์กับ Nottingham ไว้ เรียนอยู่เมืองไทย และใน 1 ปีเนี่ยไปทำวิจัยที่ Nottingham 3 เดือน สุดท้ายก็ได้ปริญญาของ Nottingham ปริญญาเอก มีอาจารย์หลายท่านของเราที่จบ ผมก็เลยคุยกับทาง Nottingham ว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเปิดหลักสูตรปริญญาตรีร่วมกันดีกว่า ก็กลายเป็น Twinning Engineering Program
คนที่เรียนวิศวะเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าเป็นบุคคลที่มีตรรกะในการคิดมีเหตุและผล เพียงแต่ว่าเรื่องของการบริหารจัดการบางทีมันใช้ศาสตร์และศิลป์ที่เราไม่ได้เรียนในห้องเรียนนะครับ มันก็เลยเกิดการบูรณาการระหว่างคณะขึ้นมา ความจริงวิศวะไม่ได้จับเฉพาะของคณะพาณิชยการและการบัญชีนะครับ เราสามารถจับกับคณะอื่นก็ได้ อย่างในปัจจุบันเห็นนะครับว่าอย่างคณะแพทย์เอง เราก็สามารถจับ นะครับแล้วก็ทำหลักสูตรร่วมกันได้เช่นเดียวกัน ในอนาคตเนี่ย TSE ก็ต้องปรับหลักสูตรของตัวเองนะครับว่าหลักสูตรปัจจุบันที่ไม่ตอบโจทย์เนี่ยหรือว่าไม่สามารถพัฒนาได้เนี่ยเราต้องปรับตัวเอง มีการเพิ่มเรื่องของ practice ให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ตอบยุทธศาสตร์ชาติให้มากขึ้น